หมดนี้ขอให้เปิดเผยเรียงหน่วยเลยเรียงหน่วยเลือกตั้งเลย นะครับเพื่อที่จะพิสูจน์ ไม่ได้เปิดเผยภาพรวมทั้งทุกหน่วยนะครับแต่ละหน่วยต้องเอาตัวเลขนี้ออกมาให้ดู ทางภาคประชาชนทางภาคเอกชนแม็กหรือพรรคการเมืองเองเราพร้อมที่จะเข้าไปดู access ข้อมูลเหล่านี้นะครับเพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งพร้อมจะเปิดหรือไม่ผมเรียนยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า ข้อมูลข่าวสารของทางราชการที่เป็นข้อยกเว้นไม่ให้เปิดเผยนั้นต้องเป็นเรื่องของเฉพาะความมั่นคงของรัฐกรณีนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความมั่นคงตรงกันข้ามเป็นการแสดงความโปร่งใส ให้สาธารณชนได้เห็นถึงการทำงานของกกต.ด้วยถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งมั่นใจจริงๆว่าตัวเองจัดการเลือกตั้งได้อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่มีเหตุผลอะไรอีกแล้วที่จะต้องปิดจำนวนข้อมูลทางสถิติเหล่านี้ไว้ขอเรียกร้องให้เปิดข้อมูลนี้ทุกหน่วยเลือกตั้ง พรุ่งนี้พรรคอนาคตใหม่ โดยนายทะเบียนพรรคโดยรองหัวหน้าพรรคและโดย ว่าที่ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของเรา3ท่านเราจะเดินทางไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อยื่นหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษร ให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้นี่คือข้อเรียกร้องที่เรามีต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งในส่วนของ ข้อสงสัยต่างนะครับใน ผู้สมัครในแต่ละพื้นที่ของเราณเวลานี้เราได้รวบรวมมาแล้วมีการร้องเรียนมาที่พรรคผู้สมัครเราได้ร้องเรียนเข้ามาที่พรรคประชาชนคนทั่วไปที่ไปเฝ้าสังเกตการก็ร้องเรียนมาที่พรรคมีหลายเขตเลือกตั้งมากมีปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพมหานคร เราสำรวจดูแล้วมีอยู่11เขตที่ผู้ชนะ พรรคอนาคตใหม่ไปเพียงหลักร้อยหรือหลักพันนะครับประมาณ700นะครับถึง 2,000 ซึ่งคะแนนช่วงนี้เป็นคะแนนที่ไม่มากและเรามีความสงสัยว่าการนับคะแนนนั้นมีความผิดพลาดบกพร่องหรือไม่นะครับดังนั้นทางพรรคอนาคตใหม่จะยื่นเรื่องไปที่กกต.นะครับพิจารณาว่าจะเป็นหรือไม่ที่จะต้องนับคะแนนกันใหม่นะครับในส่วนของเขตอื่นๆที่ร้องเรียนกันเข้ามานะครับตอนนี้ที่มีอยู่ในมือผมแล้วนับรวมแล้วกทม11เขตและต่างจังหวัดอีกประมาณ10เขต ส่วนนี้ทั้งหมดเราจะดำเนินการต่อไปเพื่อเรียกร้องกับกกต.ว่าการนับคะแนนนั้นมีปัญหาหรือไม่อย่างไร และ ขอเรียนกับพี่น้องประชาชนตรงนี้ว่าถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีความโปร่งใสจริงๆไม่จำเป็นต้องกังวลใจอะไรทั้งสิ้น ความโปร่งใสความเปิดเผยการยืนอยู่ในที่แสงสว่างนั่นคือบทพิสูจน์ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งสามารถทำหน้าที่ได้อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมอย่างแท้จริงนี่คือข้อเรียกร้องของเราครับ เปิดโอกาสให้สักถามเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนสักถาม
ทุกท่านครับนั่นก็เป็นการ แถลงจุดยืนของพรรคต่อผลการเลือกตั้งในวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมา พวกเราอีกครั้งในนามของหัวหน้าพรรคในนามของเลขาธิการพรรคในนามของกรรมการบริหารพรรคและแกนนำพรรคที่ยืนอยู่ข้างหลังผมทุกคนขอขอบคุณพี่น้องประชาชน 5.8 ล้านคนอีกครั้ง ที่สนับสนุนพวกเราที่ให้สิทธิ์ให้เสียงของท่าน เลือกพวกเราในการเลือกตั้งที่ผ่านมาผมขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน ที่ติดตามทำข่าวของพวกเราเปิดพื้นที่ให้กับเรา ตลอดการทำงาน1 ปีที่ผ่านมานะครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับ ทุกท่านครับหลังจากนี้ก็อยากจะเปิดโอกาสนะครับให้พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน ได้แลกเปลี่ยนสอบถามในข้อเสนอ4ข้อของเราขอเชิญทุกท่านครับ
การที่บอกว่าที่จะไม่เสนอชื่อคุณธนาธรเป็นนายกกระบวนการมันจะเป็นยังไงช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะ
ก็ เรายึดหลักเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับก็คือว่ามันเป็นหลักการเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ร่วมกันสร้างมาหลายปีนั่นก็คือต้องเปิดโอกาสให้พรรคการเมืองที่ได้ลำดับที่1ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและได้เป็นนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาการเลือกตั้งตั้งแต่ปี 2535 ก็เป็นมาอย่างนี้โดยตลอดครั้งที่เฉือนกันที่สุดถ้าจำกันได้ พรรคความหวังใหม่เฉือนพรรคประชาธิปัตย์ไป2คะแนนพรรคประชาธิปัตย์ก็เว้นไม่ยอมจัดตั้งรัฐบาลให้ความหวังใหม่จัดก่อนแล้วก็พลเอกชวลิตเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 39 ถ้าจำกันได้เช่นเดียวกันปี 38 พรรคชาติไทยของคุณบรรหารก็เฉือนพรรคประชาธิปัตย์ไปนิดเดียวพรรคชาติไทยก็ตั้งรัฐบาลก่อนธรรมเนียมปฏิบัติเหล่านี้มีมาโดยตลอดเวลาครั้งนี้อันดับที่1ไม่ใช่เฉือนกันแค่1ที่นั่ง2ที่นั่งเฉือนกันเป็นหลักสิบดังนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่จะให้พรรคลำดับที่2จัดตั้งรัฐบาลพรรคลำดับที่1ต้องเป็นคนจัดตั้งรัฐบาลและเป็นนายกรัฐมนตรีนี่คือสิ่งที่เรายืนยัน ผมเรียนพี่น้องตรงนี้อีกนิดนึงว่า พรรคเราเสนอธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเข้าไปอยู่ในบัญชีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตอนรณรงค์หาเสียงเรายังมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมว่าธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ความเป็นนายกรัฐมนตรีของธนาธรต้องมาอย่างสง่างามสง่าผ่าเผยนั่นคือเราต้องชนะเป็นลำดับที่1เราต้องชนะเป็นลำดับที่1เราถึงเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเราได้ลำดับที่3เราเป็นนายกรัฐมนตรีด่านอย่างไม่สง่างามต้องเปิดโอกาสให้พรรคลำดับที่1เป็นนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลก่อนครับ
ครับ
ที่ผ่านมาคุณธนาธรประกาศมาโดยตลอดว่าตัวเองพร้อมจะเป็นนายก
ครับผมเรียนอย่างนี้พรรคอนาคตใหม่ ไม่ได้ตั้งขึ้นมา เพื่อ อยากได้ตำแหน่ง รัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีพรรคอนาคตใหม่ตั้งขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลง เราไม่ได้ตั้งใจ ตั้งขึ้นมาเพื่อให้ได้อำนาจแต่เราตั้งใจตั้งพรรคขึ้นมาเพื่อผลักดันวาระที่ก้าวหน้าวาระที่เป็นประชาธิปไตยให้กับสังคม ดังนั้นเพื่อให้ได้วัตถุประสงค์อันนั้น นะครับเรายืนยันที่จะทำการเมืองในระยะยาว นะครับไม่ใช่ทำการเมืองเพื่อหวังตำแหน่งเพื่อหวังเก้าอี้นะครับ
แต่ล่าสุดพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีสสจาก
ผม เดี๋ยวที่ละท่านได้ไหม
แคนดิเดตเพื่อไทยไม่ได้มาจากสคือแบบปาร์ตี้ลิสต์ไม่ได้อะค่ะมีความเป็นไปได้แบบนั้น
ครับ
การให้แคนดิเดตของเพื่อไทยยังไงคะ
ครับ คืออย่างนี้ครับผมก็ต้องบอกว่าพรรคอนาคตใหม่ให้น้ำหนักอันดับที่1นะครับน้ำหนักอันดับที่1ของการเลือกตั้งครั้งนี้คือสิ่งที่เรายืนยันมาตลอดคือการหยุดยั้งอำนาจการหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคสช.นะครับนี่คือเงื่อนไขที่สำคัญเราให้น้ำหนักตรงนี้ นะครับข้อที่2ผมก็ต้องบอกก่อนว่า ถ้าแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยคือคุณหญิงสุดารัตน์ผมก็ต้องบอกว่าคุณหญิงสุดารัตน์ได้แสดงตัวชัดเจนว่าเข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้งคุณหญิงสุดารัตน์คือผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่ออันดับที่2ของพรรคเพื่อไทย กฎกติกาการเลือกตั้งแบบนี้เองที่ทำให้คุณหญิงสุดารัตน์ไม่ได้ตำแหน่งสส แต่คุณหญิงสุดารัตน์ได้แสดงความตั้งใจที่ชัดเจนที่จะอยู่ลงมาอยู่ในกติกา อย่างที่บอก น้ำหนักคืออะไร น้ำหนักสำหรับพวกเราคือการหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคสช.เป็นอันดับที่1นะครับ
คิดอย่างไรถ้าเกิดทางพรรคพลังประชารัฐยังจะพยายาม สร้างหรือฟอร์มรัฐบาลขึ้นมาโดยไม่รอทางฝั่ง พรรคเพื่อไทยและอนาคตใหม่ครับ ซึ่งตอนนี้ข่าวก็คือทางนั้นก็พยายามจะฟอร์มรัฐบาลและอีกคำถามหนึ่งกับพรรคภูมิใจไทยทางอนาคตใหม่พร้อมที่จะร่วมด้วยหรือเปล่าถ้าเกิดทางเพื่อไทยอาจจะต้องดึงภูมิใจไทยเข้ามาร่วมรัฐบาลและอันที่3คุณหญิงสุดารัตน์ในเมื่อไม่ได้เป็นสสแล้วเนี่ยทางพรรคอนาคตใหม่ยอมรับได้ใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดทางพรรคเพื่อไทยยังยืนยันว่ายังไงอาจจะให้คุณหญิงสุดารัตน์
ครับ
เป็นแคนดิเดตนายกแม้จะไม่ได้เป็นสส
โอเค คำถามแรกอะไรนะ
ผมตอบคำถามหนึ่งอ่ะพอดีพี่ประวิตรถาม3อันพร้อมกันโอเคเดี๋ยวผมตอบนี้ก่อนนะครับ เรื่องคำถามที่2ของพี่ประวิตรคือเรื่องภูมิใจไทยใช่ไหมผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า พรรคอันดับที่1คือพรรคเพื่อไทยต้องเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับดังนั้นเป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยที่จะไปรวบรวมนะครับซึ่งผมเข้าใจว่ายืนยันเรียบร้อยแล้วว่าจะไปรวบรวมฝ่ายที่ต่อต้านการสืบทอดอำนาจคสช.มาให้ได้และก็พรรคเพื่อไทยต้องเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะได้ลำดับที่1ในส่วนของเงื่อนไขของเราเองที่เราจะร่วมกับภูมิใจไทยได้หรือไม่นั้นอย่างที่ผมเรียนคือการร่วมรัฐบาลของเรามีเงื่อนไขอยู่3ข้อ ข้อที่1คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดทางให้มีการ เลือกสภาร่างรัฐธรรมนูญมาทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับกับ2ยกเลิกมาตรา279รัฐธรรมนูญฉบับนี้และ3ปฏิรูปกองทัพให้เป็นประชาธิปไตยนี่คือเงื่อนไขของเราที่จะร่วมรัฐบาลหรือไม่ส่วนคำถามแรกของพี่ประวิตรเมื่อกี้อะไรนะครับท่านโทษ
ภูมิใจไทย
คำถามแรก
เรื่องคุณหญิงสุดารัตน์
ต่อพรรคพลังประชารัฐกำลังฟอร์มรัฐบาล ครับก็อย่างที่เรียนนะครับอย่างที่เรียนคือตามประวัติศาสตร์เราตั้งแต่ปี 35 เป็นต้นมาพรรคอันดับที่1ต้องได้ตั้งรัฐบาลก่อนผมเรียนหลายครั้งแล้วว่าสมัยก่อนเฉือนกัน2ที่นั่งเขายังยอมให้ที่1ตั้งก่อนงวดนี้เป็นหลัก10นะครับเป็นหลัก10ต้องเปิดโอกาสให้พรรคอันดับ1ตั้งรัฐบาลก่อนการทำแบบโดยให้พรรคอันดับ2ไปตั้งรัฐบาลแล้วอ้างว่าไม่มีกฎหมายข้อไหนกำหนดนี่คือเป็นสิ่งที่ไม่ชอบธรรมอย่างยิ่งคือบทที่ว่าวันไหนกฎหมายกำหนดคุณก็อ้างว่ามีกฎหมายกำหนดเวลากฎหมายไม่กำหนดคุณก็บอกไม่มีกฎหมายกำหนดสุดท้ายคือคุณอ้างโดยหลักลอยไปตลอดเวลาถ้ามีกฎหมายที่เข้าทางตัวเองก็อ้างกฎหมายถ้าวันไหนไม่มีกฎหมายอ้างธรรมเนียมถ้าวันไหนโอ๊ยธรรมเนียมเข้าทางอ้างธรรมเนียมวันไหนมีกฎหมายไม่อยากใช้กฎหมายใช้ธรรมเนียมสลับไปสลับมาผมยืนยันว่าหลักการนี้ต้องยึดให้มั่นและนี่เป็นสิ่งที่เรายืนยันทำให้เราไม่เสนอให้ธนาธรเป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้เพราะถ้าเราทำนั่นหมายความว่าเราก็กำลังจะล้มหลักการนี้แล้วเปิดทางให้พลังประชารัฐได้ตั้งรัฐบาลได้เป็นนายกรัฐมนตรีก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องยืนหลักการเรื่องนี้ให้มั่นไว้พรรคพลังประชารัฐได้มีความพยายามจะพูดถึงกันเรื่องเกี่ยวกับ Popular Vote ว่า Popular Vote เขาอาจจะชนะที่1 Popular Vote หมายถึงคะแนนดิบทั้งประเทศเขาอาจจะชนะที่1 7 ล้านกว่าๆ7 ล้านปลายๆแต่ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับประเทศไทยปกครองโดยระบบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา การได้เป็นนายกรัฐมนตรีคือต้องเป็นเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎร ถ้าหากคุณคิด Popular Vote นั่นคือการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงซึ่งประเทศไทยไม่ได้ใช้ประเทศไทยนายกมาจากเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎรนี่คือระบบรัฐสภาไม่มีความชอบธรรมอะไรเหลือที่พลังประชารัฐจะจัดตั้งรัฐบาลครับ
ครับขอบคุณครับคำถาม
คำถามที่สาม
อนาคตใหม่ได้มีการพูดคุยกับทางเพื่อไทยแล้วบ้างหรือยัง
คำถามที่สาม
อ๋อคำถามที่ 3 เรื่องคุณ
เรื่องคุณสุดารัตน์เรื่องคุณสุดารัตน์
ผมตอบอีกครั้งนะครับ เราไม่อยากจะสร้างเงื่อนไขให้นำประเทศไทยไปสู่ทางตัน เราให้น้ำหนักกับการหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคสช.มากกว่า นะครับและคุณหญิงสุดารัตน์คือผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย เธอแสดงความตั้งใจจริงที่จะอยู่ในระบบ เธอแสดงความตั้งใจจริงที่จะเล่นอยู่ในกติกา แต่การที่กติกา เงื่อนไขการเลือกตั้ง มันเป็นอย่างนี้ทำให้คุณหญิงสุดารัตน์ไม่ได้ตำแหน่งสส ดังนั้นเราพรรคอนาคตใหม่ ยอมรับถ้าเพื่อไทย ส่งคุณหญิงสุดารัตน์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหลังจากรวบรวมเสียงข้างมากได้ นะ
เบื้องต้นมีการพูดคุยกับทางพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลบ้างหรือยัง
ก็ต้องบอกว่า เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมีการพูดคุยคร่าวๆแต่ว่ายังไม่มีการตกลงยังไม่มีรายละเอียดอะไรที่มากไปกว่าการเห็นตรงกันว่าภารกิจอันดับหนึ่งก็คือการหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคสช.นี่คือหนึ่งอย่างที่เราเห็นตรงกันส่วนรายละเอียดที่เหลือไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับ
How do you feel about winning so many seats, being a new party? Are you celebrating? And how do you feel about the EC not revealing results?
We are very excited with the results. I have to say that the trust the people have given to us in the 24th of March election was overwhelming. We are very proud to be here, to be the third in the election. It's an amazing journey over the past 1 year. I would like to thank all the support that's been given to us. We have to thank all the people involved in this movement, in the formation of our party. It's been an amazing journey.
Mr. Thanathorn, you said that you are ready to become prime minister, but you also said that you're not being put up by the party as prime minister candidate. And you also said that whoever has the most seats has the right to form the government. Does that mean that you are willing to go into a coalition, for example, with Pheu Thai Party in that sense?
Exactly. Like my colleague mentioned, we willing to form a coalition with the party that got the most seats in the election with conditions. And my colleague has already laid out the conditions that we would like to work together with the coalition. I would like to repeat it again. We are ready. I am ready to be the Prime Minister. But we believe that being a Prime Minister is a very important task, and it has to be the way to be a Prime Minister has to be credible. It has to be legitimate. So we believe being the third in the election is not doesn't give us legitimacy to be a Prime Minister.
You and two other colleagues of your party have a meeting at the prosecutor's office tomorrow. Are you concerned in any way that there might be something dodgy going on just shortly after the elections and that something could happen to you and your colleagues?
I believe not. We're not concerned at all. Two reasons. One being that we believe it is politically motivated, and the NCPO tried to slap us using this Computer Crime Act. So we believe that without the NCPO in place, the case would not go further. And the second is, even if the case goes further, we believe it is groundless. There's no legal ground supporting the case. So we are not worried. We are not concerned about the case at all.
คุณธนาธรครับถ้าเราต้องการให้ได้เสียงมากกว่า 250 เพื่อปิดสวิตช์สวเนี่ยครับลำพังแค่พรรคอนาคตใหม่กับเพื่อไทยอาจจะไม่พอได้พูดคุยกับพรรคอื่น แล้วก็มีโอกาสที่จะได้มากกว่า 250 มากน้อยแค่ไหน
โอเค คืออย่างนี้ครับ ผมเย็นเน้นอีกครั้ง ปิดสวิตช์สวไม่ใช่การรวบรวมเสียงให้ได้ 251 เสียง ปิดสวิตช์สวคือการที่พรรคการเมืองทุกพรรคที่ไม่ได้สนับสนุนคุณประยุทธ์จันทร์โอชา ยกมือรับรองนายกรัฐมนตรีที่เสนอโดยพรรคที่ได้รับ รวบรวมเสียงได้เป็นอันดับหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎร นั่นคือการปิดสวิตช์สวไม่ใช่รวบรวมเสียงให้ได้251เสียงไม่ใช่แต่หมายความว่าพรรค ที่ไม่ได้เสนอชื่อคุณประยุทธ์จันทร์โอชา ยกมือรับรองไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านยกมือรับรอง ผู้ที่ถูกเสนอชื่อจากพรรคที่รวบรวมเสียง251เสียงได้นะครับ
เท่าที่คุณธนาธรรวบรวมไทยแล้วตอนนี้เราได้มีการหารือกับพรรคไหนบ้างคะ
ไม่มีครับจนถึงวันนี้ยังไม่มีนะครับ ส่วนที่หารือกับเพื่อไทยไปก็ย้ำอีกครั้งนะครับไม่มีการพูดถึงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีไม่มีการพูดถึงตำแหน่งรัฐมนตรีไม่มีการพูดถึงกระทรวงใดๆนะครับไม่มีการพูดถึงเงื่อนไขใดๆในรายละเอียด คุยกันเรื่องเดียวว่านี่เป็นช่วงเวลาของการหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคสช.ใจเย็นๆนะครับทุกท่านผมต้องบอกว่านี่เพิ่ง1วันเองนะครับ <laughs> นี่เพิ่ง24ชั่วโมงหลังการเลือกตั้งเองนะครับก็อย่างน้อยที่สุดนะครับหนึ่งอย่างที่เราเห็นตรงกันและเป็นผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่สังคมต้องการนั่นก็คือการหยุดยั้งอำนาจของคสช.อันนี้เราเห็นตรงกันส่วนอะไรมากกว่านี้ใจเย็นๆครับนี่เพิ่ง1วันเองนะครับไม่ต้องรีบฮะ
แต่ดูเหมือนว่าท่าทีช่วงบ่ายของด้านของคุณหญิงสุดารัตน์เองดูเหมือนว่าจะเปิดทางในการเสนอชื่อของนายกรัฐมนตรีนอกพรรคแล้วค่ะ
ครับ ก็ยืนยันอีกครั้งนะครับว่าพรรคอนาคตใหม่ เราไม่เสนอชื่อธนาธรเพื่อให้ไปสู่ทางตันอันนี้ไม่ใช่เงื่อนไข นะครับอันนี้ไม่ใช่เงื่อนไขในการทำงานของพรรคอนาคตใหม่เอาย้ำๆชัดๆอีกครั้งนะครับเราต้องการเปลี่ยนแปลงและวิธีที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือการผลักดันวาระของเราให้เกิดขึ้นจริงแทนที่จะไปต่อรองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเราต่อรองเรื่องวาระที่ก้าวหน้าของสังคมไทยนี่คือการเอาวาระที่ก้าวหน้าของสังคมไทยผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งไม่ใช่เอาตำแหน่งแห่งที่หรืออำนาจความต้องการอำนาจของตัวเองเป็นที่ตั้งไม่ใช่นะ
ตอนนี้ที่เท่าที่คุณธนาธรรวบรวมมา พลังประชารัฐมี 122 เสียงใช่ไหมคะแต่ว่าข้อเสนอปิดสวิตช์เนี่ยคือต้องไม่เกิน 124 มันง่ายมากเลยสำหรับการที่จะเปิดสวิตช์สวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะคุณธนาธรมองว่าถ้าสวเข้ามามีบทบาทมันจะเป็นยังไงต่อไปสถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปไหมคะ
ใช่ ผมบอกอย่างนี้นะครับตัวเลขที่อยู่ในมือผมนะครับท่านอื่นอาจจะมีตัวเลขที่ขยับไปมากกว่านี้แล้วตัวเลขนี้เมื่อก่อนแถลงข่าวนะครับเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วพลังประชารัฐนะครับมีอยู่116นะครับรปช.มีอยู่5ประชาชนปฏิรูปมีอยู่1รวมแล้วได้122ต่ำกว่า124ต่ำกว่า124ดังนั้นทั้งในทางทฤษฎีและในทางปฏิบัติเป็นไปได้ ถ้าทุกพรรคร่วมใจกันผมขอเชิญชวนทุกคนนักการเมืองทุกคน คนที่เรียกตัวเองว่าเป็นผู้แทน นะครับผู้แทนของราษฎรทุกคน ผู้แทนของประชาชนทุกคนมาทำงานร่วมกัน ดำรงตนให้เหมาะสมกับสถานะที่เราได้รับความเชื่อมั่นความศรัทธาจากประชาชน มาทำตรงนี้ร่วมกันได้ ยกมือโหวตให้นายกรัฐมนตรีที่ได้รับการเสนอชื่อจากพรรคที่รวบรวมเสียงข้างมากได้ เราจะได้ 376 เสียง นะครับ ปิดประตูสวได้ยังเป็นไปได้เวลานี้นะครับ
จะมีข้อเรียกร้องอะไรกับสมาชิกหรือสสพรรคประชาธิปัตย์ไหมครับ ในเรื่องการโหวตนี้ในเมื่อคุณอภิสิทธิ์ได้ลาออกไปแล้วเมื่อวานครับ
ก็คงต้องรอดูท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ผมคง คือ สิ่งที่พวกเราจริงๆพวกเราก็รู้กันนะครับ ว่าพรรคไหนเป็นตัวแปรบ้างนะครับ คงไม่ต้องเอ่ยชื่อพรรคนะครับ แต่เราเรียกร้องโดยภาพรวมว่าเพื่อนสส เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคน นะครับ เรายังถ้าเราเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศ ไม่อยากให้ประเทศเดินทางเข้าสู่ความวุ่นวายเคารพเสียงของประชาชนอย่างที่พวกเราคิดพวกเราเชื่อจริง ๆ ยังมีทางอยู่ที่จะไม่พาประเทศไปสู่ความวุ่นวาย และทางนั้นจากผลการเลือกตั้งของเมื่อวาน พิสูจน์แล้วว่าทางนั้นยังเปิดอยู่ ทางนั้นยังเป็นไปได้อยู่นะฝากพวกเราทุกคนช่วยกันเรียกร้อง ช่วยกันรณรงค์ให้ปิดสวิตช์สวเป็นไปได้นะครับ มีได้อีกสักคำถามหนึ่งมีไหมครับ เชิญครับ
Excuse me. What concern do you have about the new government of Thailand?
What concern? There's no new government of Thailand at this point in time. I have no concern about that because there's none at this moment. What I'm concerned is the continuation of power of the NCPO. That's my greatest concern at the moment because the election result give an unclear direction of the country. There is a big chance, a big risk that the NCPO will continue its regime after the election using the appointed senators, 250 of them, to vote for the next prime minister. So that's the concern นะครับ ทุกท่านครับ ถ้าอย่างนั้นถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมแล้ว อีกครั้ง ผมกรรมการบริหารพรรค และแกนนำพรรคผู้สมัครสสทั้งเขตและบัญชีรายชื่อทุกคน ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับ 5,800,000 เสียง ที่สนับสนุนพวกเราพรรคอนาคตใหม่ ให้จบการเลือกตั้งครั้งนี้ ในฐานะพลังใหม่ของสังคม ในฐานะพรรคที่จบการเลือกตั้งเป็นอันดับ 3 ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับ สวัสดีครับ